สวัสดีค่ะน้องๆ ยินดีต้อนรับสู่ PumdooZa Channel กับพี่ปูค่ะ
ห่างหายกันไปนานเลยนะคะสำหรับวันนี้มีข่าวการประกาศรับสมัครสอบอันใหม่นะคะตม.นั่นเองตำรวจตรวจคนเข้าเมืองค่ะ ติดต่อกันแล้วนะปีที่แล้วก็เปิดรับสมัครแล้วก็น้องๆเพิ่งบรรจุกันไปนะคะนี้เปิดรับอีกแล้วแสดงว่ามีความต้องการอย่างมากแล้วก็มีน้องๆสนใจมาเยอะด้วยนะคะสำหรับตำรวจตรวจคนเข้าเมือง เริ่มประกาศตั้งแต่เมื่อวานนะคะวันที่ 4 มีนาคมวันนี้พี่ปูจะ อัปเดตให้น้องๆได้ฟังหลังจากที่เราห่างหายกันไปหลายเดือนแล้วเนาะ ในเว็บไซต์ค่ะของตม.คนละเว็บไซต์กับของกองการสอบนะคะของตม.จะเป็น imm.jobthai.gov นะคะ gov.com นะคะเดี๋ยวพี่ปูจะใส่ลิงก์ไว้หน้าจอให้น้องๆได้ดูนะคะพอมาหน้านี้แล้วเราจะเห็นเป็นแบบนี้เลยนะคะ มีการเปิดรับสมัครนะคะ นี่ กดอันที่1นะคะคือตัวล่าสุดนะคะรับสมัครบุคคลเป็นข้าราชการตำรวจชั้นประทวน2567จำนวน330อัตรานะคะเมื่อวาน4มีนานะคะเป็นประกาศรับสมัครวันแรกนะคะคงมีหลายคนที่เข้าไปดูแล้วเนาะ แล้วก็การรับสมัครค่ะจะอยู่ที่วันที่11ถึง29มีนาคมแล้วเราสามารถพิมพ์ใบชำระเงินและชำระเงินได้ตั้งแต่วันที่11ถึงวันที่29มีนาเท่านั้นนะคะและจะเริ่มพิมพ์บัตรประจำตัวสอบและใบสมัครในวันที่3เมษายนเป็นต้นไปนะคะอันนี้เปิดเร็วรับเร็วปิดเร็วแล้วก็บรรจุเร็วด้วยนะคะเดี๋ยวพี่ปูจะเข้าไปดูในประกาศ เป็นส่วนสำคัญอย่างมากนะคะในการสอบ ข้าราชการทุกๆอย่างเราต้องดูรายละเอียดต่างๆเนาะ พอเข้ามาแล้วจะเจอหน้านี้นะคะก็คือมีการดาวน์โหลดประกาศนะคะแล้วก็มีคำแนะนำในการสมัครใครที่มีปัญหาอะไรให้กดดูตัวนี้ก่อนนะ เนี่ยมันก็จะมีในสิ่งที่เราสงสัยนะคะถ้าสงสัยนอกเหนือจากนั้นค่อยโทรสอบถามนะคะไปตามเบอร์นี้เลยนะคะสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง 025728558 นะคะ เรื่องขนาดรูปนะคะขนาดเท่าไหร่เนาะ นี่การปรับขนาดการลดขนาดนะคะ สงสัยอะไรดูตรงนี้ถ้ายัง ติดใจอยู่ก็ โทรสอบถามเบอร์นี้ได้นะคะ มาดูประกาศฉบับเต็มนะคะ คุณสมบัติต่างๆ ประกาศสำนักงาน ตรวจคนเข้าเมืองนะคะ เปิดรับสมัครและสอบแข่งขันบุคคล ผู้มีวุฒิประกาศนียบัตรมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือเทียบเท่า เพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการเป็นข้าราชการตำรวจชั้นประทวน ในสังกัดสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง พุทธศักราช 2567 นะคะ คนที่ได้บรรจุแต่งตั้งในรอบนี้นะคะ จะเป็นข้าราชการตำรวจชั้นประทวน มียศด้วยนะคะ ยศ 10 ตำรวจตรี ดำรงตำแหน่งผู้บังคับหมู่ สายงานตรวจคนเข้าเมือง ในสังกัดกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง 2 จะใช้วิธีนะคะ โดยการสอบแข่งขันนะคะ ตรวจคนเข้าเมือง 2 เนี่ยก็ พวกด่าน ส่วนใหญ่จะเป็นสนามบินเนาะ จะเป็นสนามบินซะส่วนใหญ่เลย เหมือนรอบที่แล้วเนี่ยที่มีลงไปเนาะ มีภูเก็ตด้วย มีหาดใหญ่ด้วยนะคะ สุวรรณภูมิ ดอนเมืองเนาะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นสุวรรณภูมินะคะ ที่จะเยอะๆหน่อยนะ แต่รอบนี้พี่ยังไม่ทราบนะคะว่า ที่ไหน มีอัตราเท่าไหร่บ้าง แต่น่าจะเป็นสนามบินสุวรรณภูมิแหละ ที่จะเยอะๆหน่อยนะ เมื่อกี้เรื่องตำแหน่งบอกไปแล้วนะคะ ก็คือ จะอยู่ที่กองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง2นะคะ 330 อัตรา ชื่อย่อในสายสอบรอบนี้นะคะ คืออก.1 นะคะ คุณสมบัติทั่วไป ก็คือไม่มีลักษณะต้องห้าม อันนี้ไปดูได้ในภาคผนวกกไก่และขอไข่ที่ท้ายประกาศนะคะ ด้านหลังเนาะ ต้องเป็นผู้เลื่อมใสในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข รับทั้งเพศชายและเพศหญิง อายุค่ะ 18 ถึง 35 นะคะ ไม่เกินนะคะ นับถึงวันสุดท้ายของปิดรับสมัครนะคะ ก็คือ รับตั้งแต่ 30 มีนา 32 จนถึง 30 มีนา 49 ให้อยู่ระหว่างนี้นะคะ มากหรือน้อยกว่านี้ไม่ได้นะจ๊ะ ใครที่บอกเกิด 31 สมัครไม่ได้แล้วนะ ถ้าใครเกิด 32 มาดูเดือนด้วยนะคะ ว่าเราเกินหรือเปล่า ถ้าไม่เกินได้ พี่ปูยกตัวอย่าง เราเกิดวันที่ 1 มีนา 32 อันนี้สมัครไม่ได้ แต่ถ้าเกิด 30 มีนา 32 สมัครได้นะคะ เขานับวันชนวันนะจ๊ะ สำหรับเพศชายนะคะก็คือความสูงไม่น้อยกว่า160เซนติเมตรค่ะแล้วก็มีวัดรอบอกด้วยไม่น้อยกว่า77เซนติเมตรนะคะสำหรับน้องๆผู้หญิงก็ส่วนสูงไม่น้อยกว่า150เซนติเมตรค่ะ วุฒิที่รับเนาะก็คือเป็นม.6 กศน.ม.ปลายนะคะหรือปวช.หรือเทียบเท่านะคะแล้ววันอนุมัติวันจบ ต้อง ก่อนวันที่29มีนา67นี้ สมมุติว่าน้องจบวันที่20มีนา67สมัครได้แต่ถ้าน้องไปจบ13เมษายน67อันนี้สมัครไม่ได้นะคะ แล้วก็วุฒิเนี่ยกพ.ต้องรองรับด้วยนะคะถ้าเป็นสถานศึกษาปกติก็รองรับอยู่แล้วนะเหมือนกศน.ก็ได้นะคะ เรามีหน้าที่นะคะตรวจสอบคุณวุฒินะคะแล้วก็นำวุฒิที่สูงกว่ามาสมัครไม่ได้อย่างเช่น จบป.ตรีแล้วจะเอาวุฒิป.ตรีมาสมัครอันนี้ไม่ได้น้องต้องใช้วุฒิม.6 หรือปวช.ที่น้องเรียนมานะคะมาสมัคร ในรุ่นของพี่ปูค่ะพี่ปูได้ฝึกกับ ตำรวจตม.นะฝึกด้วยกัน บางคนจบปริญญาเอกแล้วก็มีนะคะแต่ว่าก็คือใช้วุฒิม.6 เนี่ยมาสมัครนะคะ อันนี้คือเกณฑ์ที่สำคัญเลยสำหรับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองก็คือต้องมีการผ่านการทดสอบความรู้ภาษาต่างประเทศนะคะมีหลายอย่าง มีทั้งภาษาจีนนะคะภาษาอังกฤษเนาะภาษาญี่ปุ่นภาษาเกาหลีนะคะก็ต้องผ่านการทดสอบเนี่ยสถาบันที่มีมาตรฐาน ยอมรับในภาษานั้นๆนะหลายๆคนงงแบบ โทอีกสอบที่ไหนคะเปิดไหมอะไรเงี้ยเราต้องไปสอบเองนะเนี่ยเหมือนโทอีกก็ต้องมีคะแนน ไม่น้อยกว่า495คะแนนนะคะ600ก็ได้700ก็ได้แต่ถ้าน้อยกว่านี้ก็คือยื่นไม่ได้นะคะ ลองดูตามเกณฑ์ใครมีภาษาไหนยื่นภาษานั้นอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะไม่จำเป็นต้องยื่นหมดนี้นะอันนี้ข้อสำคัญสำหรับใครที่เป็น ตำรวจนะคะ อันนี้ต้องลาออกก่อนวันรับสมัคร เท่านั้นแสดงว่าเป็นตำรวจอยู่สมัครไม่ได้ถ้าอยากสมัครต้องลาออกนะคะรับบุคคลภายนอกอย่างเดียวนะ มาดูวิชากันบ้างมีความแตกต่างกับรอบก่อนหรือเปล่า การทดสอบนะคะจะเป็น2ภาคนะคะจะมีการทดสอบความรู้ความสามารถทั่วไปแล้วก็ความรู้ความ สามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่งนะคะโดยการสอบข้อเขียนการสอบข้อเขียนของตำรวจนะคะไม่ใช่เขียนลงไปแต่มันเป็นการฝนนะ ก็คล้ายๆกากบาทแต่เราใช้ฝนนะคะเป็นดินสอ 2B ฝนไปในกระดาษคำตอบ ข้อสอบจะเป็นแบบปรนัยนะคะมี4ตัวเลือก150ข้อ150คะแนนค่ะ วิชาแรกในภาคความสามารถทั่วไปก็จะเป็น ความสามารถทั่วไป15ข้อนะคะภาษาไทย15ข้อ มาดู ภาคความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่งกันบ้าง วิชาแรกนะคะก็พระราชบัญญัติคนเข้าเมือง 2522 นะคะ กฎกระทรวงและระเบียบที่เกี่ยวข้องอันนี้เยอะสุด 50 คะแนน วิชานี้เนาะ ที่เป็นกฎหมายของตม.เนี่ย เพื่อนเพื่อนพี่ปูหลายๆคน ที่บรรจุในรุ่น 1,000 นะคะก็คือปี 62 ส่วนใหญ่แล้วเนาะที่พี่เห็นก็คือจะติวกับอาจารย์เบนซ์นะคะ ที่เยอะมากจะติวกับอาจารย์เบนซ์ทั้งนั้นเลยมาดูวิชาที่2บ้าง ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณ2526 และที่แก้ไขเพิ่มเติมอันนี้ 15 ข้อ ถ้าใครผ่านการสอบรอบที่ผ่านมานะคะพิสูจน์หลักฐานก็อาจจะได้อ่านมาบ้างแล้วนะวิชานี้นะคะสารบัญนะคะเราก็ต้องรู้ว่ามันมีกี่ฉบับอันนี้มี4ฉบับเนาะใครที่ซื้อหนังสือพี่ปูรอบก่อนไปก็เอาไปอ่านได้นะคะทั้งความสามารถทั่วไปอาจจะต้องมีเพิ่มเติมเนาะเดี๋ยวพี่ปูมาดูรายละเอียดนะว่ามันมีเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าภาษาไทยเนี่ยอ่านได้เลย สารบัญก็อ่านได้นะคะวิชาต่อไปจะเป็นวิชาสังคมนะคะวัฒนธรรมและจริยธรรมและความรู้เกี่ยวกับประชาคมอาเซียนอันนี้20ข้อ วิชาภาษา ต่างประเทศจะเป็นวิชาภาษาอังกฤษอันนี้15ข้อนะคะต่อไปจะเป็นพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ2565และกฎกรต.นะคะว่าด้วยจรรยาบรรณของตำรวจ2566 10ข้อวิชาสุดท้ายจะเป็นคอมพิวเตอร์นะคะ10ข้อนะ การสอบทั้งสองอย่างนี้นะคะในแต่ละ part เราต้องได้ไม่น้อยกว่า 60% นะคะหรือที่พี่ปูจะพูดบ่อยๆก็คือต้องผ่านเกณฑ์ 60% นะคะ มาดูการคิดคะแนนกันบ้างนะคะลำดับ ที่สอบได้นะคะ ทุกคนต้องผ่านเกณฑ์ 60% แล้วนะคะในกรณีที่มีผู้ที่สอบได้คะแนนรวมเท่ากันให้ผู้สอบได้ภาคความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่ง คะแนนดูที่พระราชบัญญัติคนเข้าเมือง ถ้าใครที่ได้ตัวนี้มากกว่าจะได้อยู่ในลำดับที่สูงกว่านะคะถ้าคะแนนยังเท่ากันเราจะมาดู คะแนนภาษาอังกฤษนะคะถ้าใครมากกว่าก็จะ ได้ลำดับที่ดีกว่า ถ้ายังเท่ากันอีกเราจะไปดูในคะแนนภาษาไทยนะคะ แต่ถ้าคะแนนยังเท่ากันอยู่ เราจะดูว่าใครชำระเงินก่อนนะคะ แล้ว ถ้าสมัครพร้อมกันวิธีสุดท้ายคือการจับฉลากแต่ไม่น่าจะถึงวิธีสุดท้ายนะคะ อาจจะแค่1 2 3ก็เรียงลำดับมาแล้ว ผลของลำดับนะคะแนนเท่ากันเยอะ มีส่วนมากนะคะยังไงเราทำให้ดีในทุกๆอย่าง ใครตั้งใจแล้วก็รีบสมัครตั้งแต่แรกแล้วก็จ่ายเงินให้เร็วๆนะคะ ในการประกาศรายชื่อนะคะผู้มีสิทธิ์เข้าไปทดสอบในภาคต่อไปนะคะจะเรียงตามลำดับทั้งหมด396คนแต่รับจริงเนี่ย330นะแต่ก็ที่เหลือจะเป็นสำรองไปนะคะ มาดูการสอบสัมภาษณ์นะคะใครที่ผ่านข้อเขียนจะมีการสอบสัมภาษณ์ก็จะมี4หัวข้อปกติเลยนะก็คือบุคลิกภาพท่วงทีวาจาคุณธรรมจริยธรรมทัศนคติต่ออาชีพตำรวจแล้วก็ไหวพริบปฏิภาณนะคะ ผลการสอบใช้เกณฑ์คะแนนไม่น้อยกว่า60%ถือว่าผ่านมีคะแนนด้วยนะคะรอบนี้10คะแนนนะคะ อย่างน้อยก็ต้องได้6นะจ๊ะ หลังจากนั้นก็จะมีการตรวจนะคะคุณสมบัติต่างๆประวัติอาชญากรรมความประพฤติเนาะมีการทดสอบ สุขภาพจิตนะคะมีตรวจร่างกายอันนี้ปกติอยู่แล้วทุกๆคนที่จะสอบตำรวจต้องผ่านด่านนี้นะคะคือการตรวจร่างกายใครที่ ไม่ทราบว่าตรวจยังไงอะไรในช่องพี่ปูมีอยู่แล้วไปเลื่อนดูได้เลยการตรวจร่างกายนะคะ ตรวจร่างกายเนี่ยจะมีแค่ผ่านกับไม่ผ่านเท่านั้นเนาะ ใครที่ไม่ได้ยื่นคะแนนภาษานะคะจะหมดสิทธิ์สมัครนะคะอย่างน้อยน้องต้องมีนะก่อนวันที่29ถึงจะสมัครได้นะคะ ในการเปิดรับสมัครก็เว็บไซต์นี้เลยเมื่อกี้ที่พี่ปูพาเข้าไปนะเริ่มตั้งแต่11มีนาจนถึง29มีนา67รับสมัครตลอด24ชั่วโมงค่ะ วันที่11เริ่มสมัครได้10โมงนะคะไม่เหมือนอย่างอื่นนะอย่างอื่นเริ่มสมัครกันเที่ยงคืนแต่อันนี้ วันที่11จะเริ่มสมัครได้10โมง 10โมงเช้าเนาะ ขึ้นไปนะคะแล้วก็ยกเว้นวันปิดรับสมัครคือ29จะรับสมัครถึง 4โมงครึ่งเท่านั้นนะคะ 16:30 น.ขั้นตอนการรับสมัครนะคะเมื่อกี้ก็อธิบายรายละเอียดคุณสมบัติต่างๆไปแล้วก็มีการเตรียมรูปถ่ายนะคะขนาด1นิ้วถ่ายไม่เกิน6เดือนนะ1รูปนะคะบัตรประชาชนตัวจริงที่ยังไม่หมดอายุอันนี้พี่เตือนก่อน หลายๆคนในรอบที่ผ่านมานะ บัตรไม่หมดอายุจริงแหละตอนสมัครแต่พอวันสอบหมดอายุพี่ปูทำไงดีจริงๆก็ทำใหม่แล้วก็สมัครได้แต่ว่า ถ้าใครรู้อยู่แล้วนะว่าก่อนจะสอบเนี่ยบัตรมันจะหมดอายุน้องไปทำก่อนก็ได้นะคะ สามารถทำก่อนได้เพราะว่าเราจะสอบเป็นเดือนหน้า นิดเดียวเอง ปัญหาเรื่องบัตรมีบ่อยมาก แล้วก็ทำ สแกนอะไรให้ชัดๆนะคะ ขนาดให้ดีเนาะ แล้วก็ต้องสแกนผลคะแนนด้วยนะคะ ผลคะแนนภาษาของเรานะคะ ให้ชัดเจนดูวันหมดอายุ คะแนนภาษามีกำหนด 2 ปีนะคะ อย่าให้เกิน เกินก็ต้องไปสอบใหม่นะ เดี๋ยวจะมีเมนูสมัครสอบนะคะ เดี๋ยวจะเลื่อนกลับมาให้ดูอันนี้ นี่นะคะ ตอนนี้เนี่ย มันจะยังเป็น สีเทาๆอยู่นะคะ เรายังกดไม่ได้ เดี๋ยววันสมัครนะคะ วันที่ 11 วันแรกเราก็จะกดตรงนี้ใบสมัครออนไลน์นะคะ เริ่ม 10 โมงนะคะ 10 นาฬิกา กดตรงนี้นะจ๊ะ เอาย้อนกลับมาใหม่ อย่าลืมเนาะ มีรูปถ่ายนะคะ รูปบัตรประชาชน ใบคะแนนภาษานะคะ ภาษาเนี่ย อายุไม่เกิน 2 ปีนะ กรอกแบบฟอร์มให้ถูกต้องนะคะ วันเดือนปีเกิด สถานศึกษาที่จบมาอายุอะไรต่างๆนะคะ น้องๆสามารถสมัครได้ครั้งเดียวตรวจสอบให้ดีๆ เอามาดูสถานที่สอบกันบ้าง สถานที่สอบนะคะจะเป็นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะคะ ที่เดียวเลย ปกติก็สอบที่นี่ที่เดียวสำหรับตม.นะคะ สถานที่ตรวจร่างกายก็จะเป็นโรงพยาบาลตำรวจ สถานที่สอบสัมภาษณ์จะเป็นสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะคะ รายงานตัวสอบสัมภาษณ์จะเป็นที่นี่ที่เดียวนะคะ ค่าธรรมเนียมมาดูเงินที่ต้องจ่ายกันบ้าง ค่าธรรมเนียมในการสอบค่ะ 550 บาทนะคะ แล้วก็จะมีค่าบริการ ของ ธนาคารนะคะ อีก 25 บาท ก็รวมเป็น 575 บาทนะ ถ้าน้องๆผ่านด่านข้อเขียนไปแล้ว จะมีค่าตรวจร่างกายแล้วก็สุขภาพจิต 1,610 บาทนะคะ แล้วก็จะมีค่าพิมพ์ลายนิ้วมือด้วย 100 บาทนะคะ เป็นการตรวจประวัติ กำหนดการที่สำคัญ เมื่อกี้พี่ปูชี้แจงไปหมดแล้วเนาะ มีการยื่นคะแนนเพิ่มได้ด้วยนะ สำหรับใครที่ มีสิทธิ์ได้รับคะแนนเพิ่มพิเศษนะคะ สามารถยื่นได้ตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 22 มีนา 67 นะคะ และจะมีการประกาศรายชื่อผู้ที่มีสิทธิ์ได้คะแนนเพิ่มพิเศษเนี่ยในวันที่ 1 เมษายน 67 ค่ะ เราจะทราบได้อย่างไรว่าเรามีสิทธิ์เข้าสอบข้อเขียนนะคะ ก็ให้ไปตรวจสอบรายชื่อในวันที่ 1 เมษายนนะคะ แล้วจะมีการประกาศผังที่นั่งสอบในวันอาทิตย์ที่ 7 เมษายนค่ะ สอบข้อเขียน จะสอบในวันจันทร์ที่ 8 เมษายนนะคะ เวลาสอบคือ บ่ายโมงครึ่ง ถึง สี่โมงครึ่งนะคะ สามารถเข้าห้องสอบ ได้ตั้งแต่ 11:30 ถึง บ่ายโมงสิบห้า นะคะ ถ้าหลังจากนี้แล้วจะเข้าสอบไม่ได้แล้วนะคะ จะมีการประกาศผลสอบเร็วมากนะคะ สอบในวันที่ 8 วันที่ 11 ประกาศผลสอบแล้วนะคะ แล้วก็จะมีการชี้แจงรายละเอียดต่างๆว่าวันที่เท่าไหร่ไปสัมภาษณ์อะไรแบบนี้นะ การยื่นรายงานตัวก็จะอยู่ในภาคผนวกนะคะ ว่ามีเอกสารอะไรบ้าง ใครที่สงสัยในการเรื่องยื่นเอกสารอะไรต่างๆ พี่ปูเคยทำไว้หมดแล้วนะคะ ว่าเอกสารเวลาเรายื่นรายงานตัวทำยังไงดูได้นะคะ ในคลิปเก่าๆนะคะ วันรายงานตัวจะเป็น 18 เมษายนนะคะ ตรวจร่างกายจะอยู่ในระหว่างวันที่ 25 ถึง 27 เมษายน ใครที่มีแพลนเที่ยวเดือนหน้านะคะ และตั้งใจว่าจะสอบตม.แล้วต้องติดแน่นอน เดือนหน้าก็คงจะ ไม่ได้ไปไหนเลยนะ ถ้าสอบติดเนี่ยก็ตั้งแต่วันสอบข้อเขียนนะคะ สอบข้อเขียนเสร็จก็ประกาศผลรายงานตัวแล้วก็ไปทดสอบต่างๆ ให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดือนหน้าทำตัวให้ว่างเข้าไว้นะจ๊ะ จะมีการประกาศ ผลร่างกายนะคะ ในวันศุกร์ที่ 3 พฤษภานะคะ แล้วก็ใครที่ ไม่ผ่านการตรวจร่างกายเนี่ยสามารถยื่นอุทธรณ์ได้นะ ผลเนี่ยยื่นตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 15 พฤษภานะคะ ในการสัมภาษณ์ค่ะจะเป็นวันศุกร์ที่ 24 พฤษภาคมนะคะ แล้วก็จะมีการประกาศรอบสุดท้ายในวันที่ 11 มิถุนายนนะคะ และจะบรรจุในวันที่ 13 มิถุนายน 67 นะคะ เงินเดือนนะคะจะเป็นป.1 ขั้น 1 นะคะ ถ้าใครที่ใช้วุฒิม.ปลายนะม.6 หรือกศน.ม.ปลายเนี่ยจะสตาร์ทอยู่ที่ 8,610 บาทนะคะ แล้วก็ถ้าใครใช้วุฒิปวช จะอยู่ที่ป.1 ขั้น 3 9,330 บาท นอกเหนือจากตรงนี้แล้วนะคะ มันจะมีเงินช่วยเหลือให้อีก 2,000 บาท แล้วก็ของตม.เนี่ยมันจะมีเงินพิเศษเพิ่มมาอีกนะคะ ไม่ได้เงินเท่านี้แน่นอนนะจ๊ะ แล้วก็จะมีการสลักหลังค่ะของตม.เนี่ย 4 ปี ถึงจะขอย้ายไปตำแหน่งที่อื่นได้หรือย้ายที่ทำงานได้นะคะ นี่เรื่องเกณฑ์ต่างๆนะคะ เรื่องร่างกาย เรื่องคุณสมบัติ ตรวจสอบดูให้ดีนะคะ เดี๋ยวพี่อยากดูรายละเอียดวิชา ว่ามีเปลี่ยนแปลงอะไรไหม อันนี้คนที่มีสิทธิ์ได้คะแนนเพิ่มนะคะ ก็คือต้องเป็นบุตรโดยกำเนิดนะของข้าราชการที่ถึงแก่กรรมหรือได้รับบาดเจ็บสาหัส เนื่องจากการปฏิบัติหน้าที่ หรือบุตรโดยกำเนิดของบุคคลทั่วไป ที่ถึงแก่กรรมหรือบาดเจ็บสาหัสนะคะ ในการช่วยเหลือราชการตำรวจ เฉพาะในกรณีปราบปรามโจรผู้ร้ายหรือก่อความไม่สงบนะคะ สามารถยื่นคะแนนได้ตามวันเวลาที่พี่ปูแจ้งไว้ก่อนล่วงหน้าเลย ถ้าใครที่ได้สิทธิ์นะคะ ก็จะได้ 3 คะแนนนะคะ ในการเพิ่มคะแนนขึ้นมานะคะ แต่ก่อนจะได้คะแนน 3 คะแนนน้องต้องทำผ่านเกณฑ์ 60% ด้วยถึงจะได้คะแนน ถ้าทำข้อสอบไม่ผ่านเกณฑ์ก็ไม่สามารถที่จะได้ 3 คะแนนนี้ได้นะคะ นี่นะคะ คือเอกสารสำหรับใครที่อยาก ได้รับสิทธิ์คะแนนพิเศษเพิ่มนะคะ ก็ต้องกรอกตรงนี้แล้วก็ไปยื่นด้วยตัวเองนะคะ อันนี้จะเป็นบัตรประจำตัวสอบนะคะ ให้ดูตัวอย่าง นี่มาดูวิชาดีกว่า วิชาความสามารถทั่วไปใช้เกณฑ์เดิมค่ะ ก็คือ มีคำนวณนั่นเองสำหรับใครที่สอบพิสูจน์หลักฐานรอบที่แล้วไป ก็จะไม่มีคำนวณพวกนี้เลยนะ พวก กราฟตารางหาค่ากลางเปอร์เซ็นต์ร้อยละไม่มีแต่ของตม.ยังมีเหมือนเดิม แสดงว่าใช้เกณฑ์เดิมหมดนะคะ ของตม.ประกาศก็จะประมาณ นี้สำหรับ การรับสมัครตำรวจตรวจคนเข้าเมือง 2567 สำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่มีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย
ได้ทราบถึงวิชาทั่วไปและก็คุณสมบัติแล้วนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ